งานเจ้าพ่อ งานบุญเดือนหกวันแรกนะคะ มีอันนี้จะเป็นออกร้านขายนะคะเนี่ย ออกร้านขาย ตามยาวทางเลยค่ะ เนี่ย ร้านมาตั้งหมดแล้ว แต่ก็จะเป็นตอนเย็น มีการละเล่นนู่นแหละค่ะ ถึงจะได้ จะมีคนเยอะ มีคนมาเดินเยอะตอนเย็น เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ โอ้ ร้านเยอะมากเลยค่ะ ร้านเยอะมาก เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมา